สำหรับวันนี้ผมจะนำต้นไม้ที่ปลูกที่บ้านนำมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นต้นจันผา เป็นไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นขนาดกลาง ที่มีความโดดเด่นทั้งรูปลักษณ์และสรรพคุณทางยา มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย มักพบขึ้นตามป่าเขา โดยเฉพาะบริเวณที่มีแสงแดดจัด โดยลักษณะเด่นของต้นจันผา ต้นจันผามีลำต้นตรง กลมเรียว เปลือกสีน้ำตาล หรือเทา ใบเรียงเวียนสลับกันเป็นรูปแถวยาว ปลายใบแหลม ออกดอกเป็นช่อ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ สรรพคุณทางยาของต้นจันผา ช่วยลดไข้ แก้ไข้หวัด บรรเทาอาการไอเรื้อรัง ช่วยเลือดลมไหลเวียนดี ช่วยสมานแผลเร่งให้แผลหายเร็วขึ้น ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย และประโยชน์ของต้นจันผา ด้วยรูปทรงที่สวยงามและดอกที่มีกลิ่นหอม จึงนิยมปลูกเป็นไม้ประดับในสวน หรือปลูกเป็นไม้กระถาง แก่นจันผาใช้เป็นส่วนประกอบในยาสมุนไพรต่างๆ และน้ำมันจากจันผาสามารถนำมาใช้ในอโรมาเทอราปี เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ